ชีวิตก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง กว่าจะถึงตอนจบ เฮาก็ต้องพบเจอหลายบทบาท
เมียหั่นบ่แม่นของเล่นเด้อ แต่เล่นได้ทุกมื้อ
เงินของผัวก็คือเงินของเฮา แต่ส่วนเงินของเฮา ผัวบ่เกี่ยวเด้อ ผมเพิ่นแหม
ข้อยหล่ออยู่บ่เฒ่า
โอ้ย จักสิหล่ออีหยังล่ะ เฒ่าไปแฮงแล้ว ผมก็บ่ตัด
ถึงข้อยสิบ่หล่อ ข้อยก็เฮ็ดแนวกินแซ่บอยู่เด้เนาะเฒ่า
เออ แซ่บอยู่ ผัวเฮ็ดให้กินน่ะแซ่บเบิดนั่นล่ะ
เฮ้ย กินข้าว มาแม่ กินข้าว
บ่ บ่อยาก กินโลด
มันสิเดิกนี่ ฝนยังตกอยู่นี่
เอ้า ก็ยังว่าบ่อยาก กินละแม่
เฮ้ย มื้อแลงจัดให้ดอกนะ มันได้บอก เออ เนี่ย
โอ้ย เรามานอนหัวกอดใกล้เนาะ มันยังฮ้อนยังเอานี่ เฮือนกว้างก็กว้างหมดนะ บ่ไปนอนนั่นอยู่นี่
เอ้า
คนสิเบิ่งข่าวนี่แหม
ตะกี้เจ้าคือว่าจังซี่ฮะ เฮานอนใกล้ปานใดก็บ่ว่าใกล้ จับมือเฮาไว้พุ้นตั๊วเพิ่น โพดแล้ว
โอ้ย ไปไป มันฮ้อน ฮ้อน นอนไกลนะ เฮือนกว้างก็กว้าง มันแหย่เฮามานี่แหม มันฮ้อนเฮานี่
ตะกี้คือบ่ว่าจังซี่ โพดแล้ว
ข้อยนี่บ่ได้ย้านเมียเด้อ แต่ข้อยเคารพสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่รอดไปมื้อๆ เขาใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปมู่ๆ พอให้มันจบๆไป บ่เถียง บ่ถาม เฮ็ดตามคำสั่งไปเรื่อยๆ